เพชรพารวยสวัสดีพี่สุขุสุขคนครับผม เมื่อนี้ก็ชิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่โคราชกันเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่สิบห้าตุลาสองห้าหกแปดมื้อแรกนี่สองทุ่มครึ่งพี่น้อง สองทุ่มครึ่งมื้อแรกนี่ เบิ่งผลมือวันจันทร์พี่น้อง วันจันทร์ที่สามเลขมันออกสี่ห้าหก เลขล่างก็คือเก้าสี่ ของปู่โคราชนี่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ หลุดหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่เข้าเลย บ่มีจักโตทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่ เอามาตามกันต่อพี่น้อง ปู่โคราช สิบห้า วิ่งบนล่าง เจ็ด เจ็ดกับแปด ปูหนึ่งเจ็ด เด่นเจ็ดรองแปด จับคู่เจ็ดห้า แปด แปดห้า เก้าห้า เจ็ดหก แปดหก เก้าหก เจ็ด เจ็ดเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าคู่ บนล่างไปกลับ เก้าคู่บนล่างไปกลับเด้อพี่น้อง ส่วนตัวเน้นเน้นติดเจ็ดหมด เจ็ดห้า เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดเจ็ด ตัวกันตัวร่องก็ติดแปดติดเก้าแล้วพี่น้อง ตัวกันตัวร่องก็เลย เก้าคู่ เก้าคู่บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา มื้อแรกในสองทุ่มครึ่ง วันพุธที่สิบห้าตุลาสองห้าหกแปด ลาวปู่โคราช บนล่างปูให้ ให้เจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ดได้พี่น้องได้ร่องแปด ส่วนจับคู่นี่ก็ เจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้า เจ็ดหกแปดหกเก้าหก แล้วก็เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้าระวังเลขเป่าเลขเบิ่นได้พี่น้องมาแรงนี่ อ่ะแคปหน้าจอครับผม มักชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับพานเนาะเพราะว่าเลขเก้าคู่บนล่างไปกลับก็หลายอยู่ อ่ะกราบขอบพระคุณปู่โคราชหลายๆครับผม โชคหมานกันมาแรงสองทุ่มครึ่งเฮงๆเรื่อยๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม